วันนี้แพรจะพาทุกคนไปกินบุฟเฟ่ชาบูที่ไปกินซ้ำบ่อยมาก ร้านนี้เขามีขนมจีบต้มไม่อั้นกระเทียมเจียวให้โรยแบบไม่อั้น และไอศครีมกับพวกของทอดเขาแน่นมากค่ะ เหมือนเป็นบุฟเฟ่ไอศครีมเลย ร้านนี้นะคะอยู่ตรงปิ่นเกล้าชื่อว่าร้านเจริญรสชาบู เปิดตั้งแต่ สิบเอ็ดโมงจนถึงเที่ยงคืนค่ะ ตอนนี้ร้านมีทั้งหมด ห้า สาขานะคะ บุฟเฟ่คนละ สองร้อยเจ็ดสิบหก บาทเน็ตรวมเครื่องดื่ม refill รวมไอศครีมแล้ว ซึ่งเราสามารถสแกนสั่งอาหารได้เลยค่ะ และเมนูที่สั่งประจำนะคะ ก็คือขนมจีบหมูต้มค่ะ ส่วนน้ำซุปนะคะ มีให้เลือกหลายซุปแพรจะชอบสั่งเป็นซุปหม่าล่า เขาจะมีให้เพิ่มความเข้มข้นของน้ำซุปได้ด้วย ส่วนอีกตัวหนึ่งแพรสั่งเป็นน้ำซุปดำค่ะ ส่วนน้ำจิ้มนะคะ เดินไปตักที่บาร์ได้เลย มีน้ำจิ้มสุกี้ น้ำจิ้มซีฟู้ด แล้วก็น้ำจิ้มแจ่ว และเขายังมีพวกพริกกับกระเทียมให้เติมด้วยนะคะ ซึ่งตัวขนมจีบแพรจะชอบต้มในซุปหม่าล่าค่ะทุกคน เนื้อขนมจีบหมูเขาจะมีความนุ่มเด้ง กินคู่กับน้ำจิ้มสุกี้หรือน้ำจิ้มซีฟู้ดก็คือเข้ากันเลยค่ะ และอีกตัวที่ทำบ่อยนะคะ ก็คือเอาหมูไม้ไผ่มาคลุกกับสาหร่ายวากาเมะค่ะ แล้วเอาไปต้มในซุปน้ำดำแล้วกินคู่กับน้ำจิ้มซีฟู้ดอยากจะบอกว่าแซ่บมาก และช่วงนี้เขามีเนื้อออสเตรเลียสไลด์ด้วยนะคะ ซึ่งเราก็สามารถสั่งกินได้ไม่อั้นเลยค่ะทุกคน และที่ชอบเจริญรสนะคะก็คือราคาไม่แรง แล้วก็ยังมีทั้งเนื้อหมูเนื้อวัวแล้วก็ซีฟู้ดอยู่ในบุฟเฟ่ต์เดียวกันเลยค่ะ มาที่เดียวคือได้กินครบ ส่วนพวกเมนูเส้นนะคะ ก็มีหลากหลายทั้งเส้นมาม่าเส้นอุด้งเอาไปใส่ในซุปหม่าล่าแบบนี้ก็ฟินค่ะ และส่วนตัวเป็นคนชอบกินลูกชิ้นค่ะ พวกลูกชิ้นเดินไปตักในบาร์ได้แบบสะใจมากทุกคนเขามีให้เลือกเยอะมาก ลูกชิ้นปลาลูกชิ้นกุ้งเกี๊ยวปลาและยังมีพวกลูกชิ้นชีสที่สามารถสแกนสั่งได้ด้วยนะคะ ใครชอบลูกชิ้นนะคะ มาร้านนี้คือสะใจแน่นอนค่ะ ส่วนนี้นะคะเป็นพวกบะหมี่หยกแพรจะชอบตักกระเทียมเจียวของเขานะคะ มาโรยเยอะๆ ซึ่งกระเทียมเจียวเขาจะเป็นกระเทียมเจียวแบบเนื้อค่ะ ไม่ค่อยติดเปลือก ตัวนี้จะมีความกรอบๆกินคู่กับบะหมี่หยกหรือกินคู่กับข้าวผัดกระเทียมนะคะ ก็คือฟินมากๆ ใครชอบกระเทียมเจียวนะคะ แนะนำให้ลองตักมาโรยกันดูนะคะ ตัวข้าวผัดกระเทียมจะเป็นแบบนุ่มๆ ส่วนนี้นะคะเป็นลูกชิ้นปลาคือกินมาตั้งแต่สาขาแรกก็คือที่ปิ่นเกล้านะคะ ลูกชิ้นปลาจะมีอยู่ในหม้อนึ่งตลอด กินคู่กับน้ำจิ้มซีฟู้ดผสมสุกี้ ลูกชิ้นปลาเนื้อเด้งไม่คาว ส่วนพวกของทานเล่นนะคะ ตอนนี้มีเพิ่มขึ้นมาเรื่อยๆเลยค่ะ เมื่อก่อนมีแค่อย่างสองอย่าง ตอนนี้มีประมาณหกอย่าง ไส้กรอกแดง เฟรนช์ฟราย ไก่ทอด กุ้งทอด เกี๊ยวทอด หอยจ้อ แล้วของร้านเนี่ยเขามีน้ำจิ้มหม่าล่าให้กินด้วยค่ะทุกคน กินคู่กับของทอดเช่นกุ้งทอดนะคะ อยากจะบอกว่าหอมหม่าล่าสุดๆ รสชาติเผ็ดหอมกำลังดี และเขายังมีพวกผงวิงแซบด้วยนะคะ ตัวนี้โรยกินคู่กับพวกไก่ทอดเฟรนช์ฟรายได้เลยค่ะ ถัดมานะคะเป็นโซนเครื่องดื่มน้ำแข็งของร้านเนี่ยเขาจะเป็นตู้ทำน้ำแข็งเองนะคะ แล้วก็จะมีพวกน้ำอัดลมน้ำชาน้ำผลไม้ แล้วก็จะมี Slurpee สองรสชาติให้กดค่ะ ต่อมานะคะเป็นตู้ไอศครีมเป็นมุมโปรดของแพรเลยค่ะ ไอศครีมมีให้เลือกเยอะมากประมาณ สิบสอง รสชาตินะคะ ซึ่งทุกอย่างคือสามารถตักกินได้ไม่อั้นค่ะ ใครชอบตักไอศครีมนะคะ มาร้านนี้คือตักได้เพลินๆ เนื้อนิ่มตักง่ายด้วยค่ะทุกคน และนอกจากไอติมนะคะเขายังมีพวกเฉาก๊วยกับขนมหวานน้ำแข็งใสด้วยค่ะ ทุกอย่างคือกินได้ไม่อั้นเลย ใครชอบบุฟเฟ่ชาบูคุ้มนะคะ แพรแนะนำร้านเจริญรสชาบูเลยค่ะ